สวัสดีครับพี่พี่น้องทุกท่านสวัสดีตอนเช้าครับมื้อนี้ก็ พอครับคนหัวหายเสียงดีก็เนาะ ช่างฟันครับช่างฟันพิณนะครับเนาะ อากาศสดใสก็เลยฟันพิณครับนี่ครึมๆครับ บ่ได้พอกันโดนเนาะพี่น้องเนาะไว้ลง YouTube โดนนะครับเจอกับ ช่างพิณบ้านๆครับ ฟันพิณโดยมีโตนะครับเนาะ บ่ค่อยลงคลิปต่อไปจะลงไปเรื่อยพี่น้องให้ฟังว่านี่ครับ การฟันพิณก็ต้องวาดรูปกันครับพี่น้องนี่ครับ วาดรูปพิณแต่ก่อนนะครับเนาะ ยังไม่มีเครื่องมือนะครับเนาะสิหาเงินซื้อเครื่องมืออยู่ครับผมก็เลยเอาคงความอนุรักษ์เป็น บ้านๆแบบโบราณเนี่ยครับเนาะการฟันครับ จอแล้วก็ฟันนะพี่น้องเนาะนี่ฟันมือครับ อากาศ ครึ้มครับพี่น้องมื้อนี้ฝนก็ตกครับขอนแก่นเนาะ อันนี้คืองาน handmade นะครับเนาะ handmade อีหลีครับฟันไม่โตครับ ฟันแบบปึ๊กปึ๊กเลยครับพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะทาง YouTube มาลัยทอง เสียงพิณนะครับเนาะช่างพิณมันบ้านครับ ช่างพิณมีโต้ครับพี่น้อง ที่ลงใน YouTube ช่องมาลัยทองก็ต้องผ่านมีโต้ตรงนี้ครับ จนปลายบินครับพี่น้องฟันคักหลาย อันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กพิณไฟฟ้านะครับเนาะ สนใจรุ่นใดโปงพิณโปงโปงไฟฟ้าไฟฟ้าตันเสียสอบถามรายละเอียดได้นะครับเรามีเบอร์โทรความครับพี่น้อง นี่ครับ ฟันมืออีหลีครับพี่น้องแต่บ่ใส่ถุงมือนี่มือแตกหมดครับพี่น้องนี่ ข้างในแตกหมดครับมือ ช่างพิณบ้านๆครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดพิณผู้ใดอยากสอบถามรายละเอียดก็ถามได้นะครับเนาะว่าเฮ็ดจังไดเฮ็ดพิณเฮ็ดหยังขั้นตอนแรกๆนะครับสามารถแนะนำได้นะครับเนาะ อันใดที่แนะนำได้ก็แนะนำให้ครับผม ฟันแล้วก็ จังแต่งทรงนะพี่น้อง อันต้องฟันให้เสียนนะครับเนาะฟันกินทรงบ่ได้นะครับพี่น้อง ฟันขอบๆนอกนะครับเนาะตั้งมาแต่งด้วย หินกีบนะครับเนาะหรือว่า ลูกหมูก็ใส่ขาดไส้ปัดนะครับ ช่างฟันจริงๆนะครับพี่น้องฟันอีหลีครับ ฟันให้มันได้รูปทรงนะครับเนาะให้มันใกล้เคียงกับกับที่เฮาวาดไปนะครับเนาะ รอบนอกครับ ถ้าถูกเรียงมาที่หนึ่งก็สิได้ซื้อเคียงอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้กำลัง กำลังสร้างตัวนะครับเนาะกำลังเก็บหอมรอมริบนะครับเนาะ แต่ก็เฮ็ดด้วยมือนะครับเนาะ ผู้ใดลองเฮ็ดเบิ่งนี่ถ้าบ่ ผ่านขั้นตอนฟันมีโตอีหลีก็สิบ่ บ่รู้สึกนะครับว่าเป็นจั่งใดกับการเฮ็ดงานมือมือนะครับเนาะ สมัยกี้ก็ฟันมีโตกับโป๊กเลยนะครับพี่น้อง รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮากินเนาะ สมัยก่อนนะครับเนาะยังมีเครื่องมือทันสมัยก็ใส่มีโตแล้วครับฟันครับ แต่ตอนนี้ก็ทันสมัยครับแต่ว่าอะไรทอดคันนี้เงินซื้อแล้วครับน้องเนาะ <laughs> กำลังเก็บเงินเลยครับผม ค่อยๆไปเรื่อยครับ อันนี้คือทำด้วยแบบ งานมือจริงๆนะครับพี่น้อง ตัดทรงตัดอย่างแต่ว่าเขาก็ อาศัยตอนที่มาตกแต่งด้วย ความชำนาญด้วยฝีมือนะครับเนาะอันนี้คือมันไม้ขี้เหล็กนะครับเนาะขี้เหล็กป่าครับ ไม้ขี้เหล็กป่า นี่ครับอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็ฟันครับ นี่ครับ ไม่มันมีตายพ่ายนะครับไม่มีแหงครับนี่ครับ ผู้เลียเลียเบี้ยวขางหนึ่งครับเนาะขางหนึ่งหนาขางหนึ่งบางได้เป็นพิณไฟฟ้าครับนี่ครับมีห้อยมีฟันโตมีตัวฟันนะครับเนาะ นี่ครับ มีฟันมาแล้วครับมื่อนี้ครับตัวที่สองครับ อันนี้ก็ไม้กวางแดงนะครับเนาะ อันนี้ก็ห้อยมีตัวฟันครับครับ ฟันเพื่อจะตกแต่งด้วย หินเจียหรือว่างานมืออีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องให้มันสวยงามครับ นี่ครับ กำลังอัปเดตงานนะพี่น้อง อันนี้ครับฟันแล้วก็จะเป็นนี่ครับ ได้ส่งประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ วาดรูปให้ให้ตรงนะครับเนาะตามที่เราต้องการนะครับเนาะ นี่ครับแล้วก็มาตกแต่งด้วยลูกหมูนะครับเนาะ นี่ครับวาด ให้ตรงเป๊ะนะครับเนาะวาด ความตรงของข้อเท่าใดตัวเท่าใดอย่างนี้นะครับเนาะ จะมาลงมือ ฟันครับเนาะ ถ้าบ้านมีเครื่องมือเดี๋ยวก็แท่งโดยสวรรค์รอไปก่อนนะครับเนาะแท่งว่าฟันออกนะครับเนาะ อันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กสวยงามครับพินไฟฟ้านะครับ เช้านี้ก็เฮ็ดงานตลอดครับพี่น้อง อันนี้ก็อัปเดตงานนะครับเนาะอันนี้ก็ ไม่ประดูนะครับเนาะต่อหอนต่อข้อแล้วครับนี่ครับ หัวหน้าถอดได้ของ บิ๊กจอดนะครับเนาะอันนี้ไม่ประดูชิ้นเดียวนะครับเนาะ นะครับ หยดน้ำนะครับ บาร์สวยงามครับแล้วก็ไม่ชิ้นเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ สนใจติดต่อเลยนะครับพี่น้องนะครับสั่งทำได้ครับหรือว่า สอบถามรายละเอียดได้ทุกรุ่นนะครับเนาะมีหลายแบบหลายแนวครับ ให้สอบถามได้นะครับเนาะ ผู้เฮ็ดอาจจะว่าบ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้องค่อยค่อยๆฟังเอาครับผม ครับอันนี้ก็ ผ่านการฟันมือแล้วก็ตกแต่งแล้วครับนี่ครับยังบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ เหลือขอบนี่ครับ พินไฟฟ้านะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นโปร่งไฟฟ้านะครับเนาะ ไม้กวางแดงนะครับโปร่งไฟฟ้ายังขนิด เจาะเครื่องนะครับเนาะอันนี้ก็ขั้นได้ลงเฟซนะครับเนาะใส่หัวพญานาคแล้วครับหัวพญานาคก็สวยงามเหมือนกันครับพี่น้อง ครับอัปเดตงานในเบื้องนะครับเนาะโปร่งไฟฟ้านะครับเนาะ นี่เป็นงาน handmade โดยตรงนะครับพี่น้อง สารเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าเฮ็ดงานคนเดียวนะครับเนาะอันนี้ก็โปร่งไฟฟ้าครับ หัวพญานาคกับเจ้าเดิมครับบิ๊กจอนะครับเนาะ ลูกน้ำน้ำพองครับเรียกว่าลูก น้ำพองนะครับเนาะ ช่าง ซี เอ็น ซี นะครับเนาะอันนี้ก็ หยดน้ำครับ หยดน้ำโป่งไฟฟ้ากันนะครับเนาะอันนี้ขั้นในเจาะครับ วันนี้ก็จะลงมือเจาะเนาะพี่น้อง อัปเดตงานในเบื้องก่อนครับผม อันนี้ก็ ไฟฟ้าตันยนต์น้ำเหมือนกันนะครับเนาะ ไม้กวางแดงครับ หนึ่ง หนึ่งคูนะครับหรือว่าหนึ่งห้ามากิ่งนั้นหนาซี่เงินพลอยนะครับเนาะ ต้องคอยติดตามชมนะครับว่าเฮ็ดสำเร็จแล้วสิเป็นประมาณไหนนะพี่น้องว่าเสียงดีป่ะครับ อันนี้ก็งานมือมานะครับเนาะนี่ครับตกแต่งด้วย หินเจียหรือว่าลูกหมูนะครับเนาะนี่ครับยังไม่ได้จอเครื่องนะครับเนาะวันนี้จอเครื่องมานี่ครับ ค่อยชมตอนจบนะครับว่าสีสันออกมาแล้วว่าประกอบแล้ว สีสวยงามสำเร็จงานมือนะครับเนาะงาน handmade นะครับเนาะ อันนี้คือทำโดยจิตวิญญาณของผู้เป็นสร้างนะครับเนาะเอาใจใส่ทุกขั้นตอนนะครับในการ ตกแต่งในการฟันในการแต่งนะครับเนาะเฮ็ด สเกลกับมาตรฐานครับผมอันนี้สิบห้าเฟสนะครับเนาะบาดำ ใส่ inlay สวยงามนะครับเนาะตามเพิ่นต้องการนะครับเนาะ นี่ก็สวยครับเราเสร็จมันแล้วภายในอาทิตย์นี้แหละครับเนี่ย อื่นมื้ออาจจะเสร็จนะครับเนาะ กำลัง อัปเดตงานไปเลยครับ ผู้ที่สั่งไปกับ อดใจรอนิดนึงนะครับเนาะ นี่ครับสวยงามครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะครับผมมาลัยทอง เสียงพิณครับ ช่างพิณบ้านๆนะครับพี่น้อง มีผู้ไทยให้ครับต้องไทยเองนะครับ ต้องตั้งกล้องไว้ทั้งมองเห็นงานครับนี่ครับไม้ประดูก็สวยงามนะครับเนาะ ไฟฟ้าหยดน้ำครับ สอบถามรายละเอียดเลยครับพี่น้อง สนับสนุนคนบ้านเฮานะครับคนขอนแก่นคนผู้ให้เสียงดีก็แล้วพี่น้องมีหยังดีๆก็ลงมาให้เบิ่งครับเนาะต่อไปก็สิลงไป ลงมาสู่มือนะครับเนาะอัปเดตให้เบิ่งงานครับเนาะแล้วตัวใดก็สิลงมาให้เบิ่งสเปคหรือว่า ฟังเสียงกันนะครับเนาะว่าจะมวนทำใดแล้วว่า ว่ามาตรฐานสำใดนะครับเนาะ อันนี้เขาเขาเอาใจใส่ทุกขั้นตอนนะครับเนาะ นี่มันครับฟันมือเดี๋ยวสิเปิดมือเบิ่งครับว่ามือสร้างมันเป็นไงนะครับเนาะ มือสร้างก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวก็ฟันใหม่ด้านหมดครับนี่ ครับ นี่ละเด่นพิณกับมือแข็งนะครับเพราะว่าเห็นงานใหม่หลายนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวตอนเช้าๆก็สิอัปเดตประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงแรงๆก็สิอัปเดตทีนึงนะครับพี่น้องเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะติดตามมาลัยทอง เสียงพิณคนผู้ให้เสียงดีก็เลยพี่น้อง ช่อง YouTube กับมาลัยทอง เสียงพิณนะครับเนาะ YouTube กับมาลัยทอง เสียงพิณแล้วก็ Facebook กับมาลัยทอง เสียงพิณครับพี่น้อง เช้านี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ